ดูตัวเล็กดูตัวบางลงอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจในความปลอดภัยของโรงพยาบาลเนี้ยค่ะ
แผลสวยมั่นใจในตัวของคุณหมอ
คุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ
เชื่อมั่นในโรงพยาบาลเพราะว่าได้รับมาตรฐาน JCI ค่ะ